ได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แนวมุ่งตรงถนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เรากลายจะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตานีจ้ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างว่างคราวนี้เราก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้นปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตับม้าไตหัวใจเป็นต้น สมมุติให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในใค,คล้ายท่อแก้วท่อเพชรไสใไสให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายใน คล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสใสเราทำการบ้านกันมาทุกวันปฏิบัติธรรมะก็สม่ํัเสมอเราเริ่มถ้าใจเกี่ยวกวับเรื่องของการวางใจแล้วบางคน ันนึกรวมใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานได้เจ็ดซึ่งอยู่กลางท้องของเราในตำแหน่งที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือก็ลงไปได้เลยอย่างสบายสบายเดินไม่เกรงแล้วก็ไม่กดลูกในตาแต่บางท่านยังทำไม่ได้ก็ได้เริ่ม วางใจณนะจุดที่เรามีความรู้สึกว่าสบายไปก่อนซึ่งจะเป็นตรงไหนก็ได้โดยไม่คำนึงถึงฐานที่เจ็ดแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันสบายเริ่มรู้สึกว่ามันง่ายความสุขที่ได้จากสมาธิแเราก็ค่อยๆได้สัมผัสคือเริ่มรู้สึกว่า ตัวที่ทึบ,บนนๆนันหนาเนี่ยมันเริ่มโปร่งเริ่มโล่งเริ่มว่างเริ่มเคลืงคว้างและเหมือนอยู่กลางอาวกาศบางท่านตัวหายไปเลยเหมือนไม่มีตัวมีแต่ความรู้สึกของใจ บางคนก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเมื่อเจอภาวะลงโล่งว่องว่ากตัวหายไปสิ่งที่ควรจะต้องทำคือใจสบายอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละไปก่อนแต่พอมันถูกส่วนสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซนต์แล้วเนี่ยเราค่อยนึกน้อมกลับเข้ามา หรือจะมีเครื่องหมายที่ไซสๆและขนาดปลายเข็มก็มีขนาดดวงดาวในอากาศก็มีจะปรากฏเกิดขึ้นตรงที่ใจเราหยุดนิ่งเราก็จับภาพนั้นคือดูไปเฉยๆ ดูผเผลอย่าถึงก็ะจ้องนะจ๊ะคือจะว่าดูก็ไม่เชิงจะว่าไม่ดูก็ไม่ใช่มันอยู่ระหว่าง,างกลางๆถ้าหากเราดูเป็นคืออยู่ระหว่างกลางจริงๆจุดใสๆนะันมันจะนิ่งแต่ถ้าเราตั้งใจมากเกินไปมันจะหายแต่ถ้าเผลอ ก็หายอีกเหมือนกันจ้องก็ไม่ได้จ้องก็หายเผลอก็หายไอ้ตรงความพอดีตรงนี้แหละเราต้องทำให้ได้ด้วยวิธีคือนิ่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องตั้งคำถามในใจ ไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นเหมือนตัวเราเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองน,ะค,นอค,ค,คิดไม่เป็นหรือไม่มีความคิดคิดไม่เป็นหรือไม่มีความคิดต้องทำอย่างนี้นะลูกนะคิดไม่เป็นคิดไม่เป็นเนี่ยใช้ได้ตลอดเลยเพราะว่า การศึกษาความรู้ภายในนั้นน่มันเลยขั้นระบบของความคิดมันไม่ต้องใช้ความคิดเลยมันเป็นความรู้ที่เกิดจากความไม่คิดคือจิตมันหยุดนิ่งๆบริสุทธิ์แล้วก็สว่างสว่างแล้วก็เห็นเห็นแล้วก็รู้มันอย่างนี้นะจ๊ะ มันแตกต่างจากที่เราเคยเรียนรู้มาต้องฟังต้องอ่านต้องคิดต้องขีดเขียนแต่นี่มันไม่ใช่มันเป็นความรู้ที่เกิดจากหยุดกันนิ่งที่คิดไม่เป็นไม่มีความคิดเลยใจมันจะปลอดความคิดจิตมันจะหยุดนิ่งๆ ความรู้อย่างนี้เขาเรียกว่าภาวนามยักปัญญาความรู้ที่เกิดจากหยุดกันนิ่งแล้วก็สว่างเห็นแล้วก็รู้นี่เราต้องเข้าใจขบวนการตรงนี้ซะก่อนมันกลับตละลปะดัดกับทางโลกที่เราได้เคยเรียนรู้มาถ้าทำอย่างนี้ได้มันก็ง่าย เราก็จะศึกษาความรู้ภายในได้แต่ถ้าไปใช้ระบบความคิดแบบโลกๆเราจะไม่มีวันเจอความรู้ภายในเลยไม่มีวันเลยต้องจำคำนี้เอาไว้นะลูกนะเพราะฉะนั้นต้องยุดกับนิ่งอย่างเดียวตรงไหนก่อนก็ได้พระจิตนิ่งนุม่มนวนควราการงานแล้ว ค่อยน,น้อมเข้ามาเพราะสภาวะใจตอนนั้นน่ะมันจะแจม่มใสมีชีวิตชีวามันจะตื่นตัวภายในนะซึ่งแตกต่างจากที่เราเป็นอยู่ในชีวิตประจําวันมันจะตื่นตัวกอยู่ข้างในนะแตกต่างจากข้างนอกเพราะฉะนั้นการน้อมเข้ามา ตั้งที่ฐานที่เจ็ดมันง่ายนึกนิดเดียวกันนั่นเองไม่ต้องเยอะนึกแผ่วๆเหมือนเป็นสำนึกลึกๆของความนึกคิดเท่านั้นแหละมันก็ลงมาแล้วทีฏฐานที่เจ็ดเราปฏิฐานที่เจ็ดเลยแล้วหลังจากนั้นใจของเราจะหยุดนิ่งๆ่ง อยู่ที่กลางจุดใสๆนิ่งเลื่อยไปเลยนิ่งอย่างสบายๆต้องสบายนะลูกนะอย่าทิ้งคำนี้นะถ้านิ่งอย่างลำ,าลำบากลำบากรู้สึกอึดอัดคับแคบไม่มีความสุขมันไม่สบายเลยทั้งร่างกายและจิตใจไม่ใช่แล้ว อย่าดันทุลังดำต่อให้ค่อยๆผ่อนมากคลี่คลายระบบภระสาทกล้ามเนือ้อค่อยๆค,คลายพอเรานึกคลายจิตมันก็จะคลายตัวพอคลายตัวก็สู่ภาวะโล่งๆลงวง่าง,างนิ่งใหม่ก็ต้องฝึกกันอย่างนี้แหละฝึกให้ได้ แล้วเดี๋ยวเราก็เห็นดวงใสๆมันจะสว่างนั่งแล้วหลับตาแล้วมันไม่มืดเห็นดวงใสๆแล้วก็ดูไปเรื่อยๆหนึ่งถูกส่วนมันจะขายายขายายแล้วก็เราก็จะถูกดึงดูดเข้าไปข้างในทั้งดึงทั้งดูดเลย เหมือนมีแม่เหล็กยักษ์อยู่ข้างในนะเป็นแม่เหล็กโลกดูดก้าไปบางคนก็ตกใจหวาดเสียวเพราะไม่รู้มันอะไรไม่เคยเจอต้องตามใจนะลุงนะอย่าไปฝืนใจอย่าไปฝืนความรู้สึกอย่างนั้นปล่อยไปทำเฉยๆนะ่ะปล่อยคือทำเฉยๆไม่ใช่ดันนะ จำนะลูกนะต้องจำนะคือทำเฉยเฉยเฉยอย่างเดียวแล้วมันจะเป็นก็มันไปเองเห็นไหมเจ้าว่าการศึกษาความรู้ภายในเนี่ยมันไม่ได้ยากครับถ้าเรารู้จักเข้าใจแล้วก็วางใจเป็นรู้ขั้นตอนของประสบการณ์ภายใน เดี๋ยวเราจะทำได้ทำเป็นกันทุกคนนั่นแหละแต่ก่อนอื่นลูกจะต้องมีความเชื่อมันในตัวเองว่าคนอย่างเราเนี่ยทำได้ขอให้รู้วิธีการนั้นนั่นแหละที่ถูกต้องเดี๋ยวเราจะทำให้มันถูกต้องและเราก็ทำได้ต้องมีความเชื่อมันตรงนี้ก่อนนะลูกนะ อย่าไปมั่วสงสัยลังเลว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหมนะคนอย่างเราคนอย่างเรานี่กิเลสหนาะปัญญาหยาบเนี่ยผ่านชีวิตมาก็หมองมาซะทั้งเยอะจะทำได้ไหมนะเลิกคิดนะลูกนะความคิดชนิดนี้อย่าให้มีในนักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยาถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเราแล้วเนี่ยเราจะไปทำอะไรได้หลับตาอ้าปากตักอาหารเรามั่นใจยังตักเข้าปากได้เลยนะหลับตาเนี่ยเอานี้จิ้มดูจมูกเราจังจิ้มได้ ยังถูกต้องนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่าเราต้องทำได้เพราะเรารู้วิธีการแล้วเนี่ยซึ่งก็บอกไปหมดแล้วไม่ได้มีอะไรปิดบังเลยเนี่ยเราก็ต้องฝึกฝนฝนะึกไปเรื่อยๆต้องรักอย่างหลงไหลน่ะฝึกไปนั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึก มีเวลาว่างเป็นฝึกไปเพราะนี่คือวิชาของชีวิตนะลูกนะวิชาที่สำคัญที่สุดของชีวิตเราจะเรียนจบด็อกเตอร์กี่กนแขนงก็แล้วแต่มันก็เป็นไปเพื่อให้ได้ปัจจัยสี่มาหรือให้ได้รับความยกย่องรับถือเชือถือเป็นเครดิตในทางสังคมตอนนั้น่ะ เวลาใกล้จะละโลกนะมันเอามาช่วยชีวิตไม่ได้นะที่จะไปสู่ปรโลกนะลูกนะสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้นี่แหละเรื่องหยุดเรื่องนิ่งนี่แหละจะเป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดเป็นวิชาของชีวิตที่แท้จริงเพราะฉะนั้นต้องขยันฝึกฝน อยู่ในห้องน้ำก็ฝึกได้จะขับถ่ายก็ฝึกได้ไม่บาปฝึกบนโถนั่นแหละจะล้างหน้าแปลงฟันแล้วก็ฝึกได้จะอาบน้ำอาบท่าก็ฝึกได้ล้างถ้วยล้างจานล้างชามปาดกวาดบ้านฝึกได้ตรงไหนเราก็ฝึกได้นัง่งนอนยืนเดินเพราะเรารู้หลักอยู่แล้วเนี่ย สติสบายสม่ำเสมอหยุดเป็นตัวสำเร็จวางเบาๆใจสบายๆเห็นไหมจ้าเรารู้หลักพิชากันแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่เรียนรู้นะจะนึกเป็นภาพก็ได้หรือจะไม่นึกเป็นภาพภาพเป็นดวงก็ได้องค์พระก็ได้ หลวงปู่คุณยายก็ได้ผลละหมากหลากไม้เพชรนินจินดาได้ทั้งนั้นยกเว้นภาพที่นึกแล้วใจตกต่ำแต่ถ้านึกแล้วใจสูงส่งบริสุทธิ์นึกได้เห็นไหมเจ้าว่าเรารู้นะเรื่องหลักวิชารับพิธีนึกก็สอนหมดแล้วเนี่ยให้เบาเบาสบายสบายนักเราก็รู้นะเบาเราก็รู้ เวลานึกหนักๆน,นี่ยร่างกายมันจะบอกเรานะมันจะอุทธร์เดียวร้วนะองโวยวายเลยว่าไม่ถูกวิธีมันปวดลูกในตาถึงหน้าผากปวดหัวท้องเกร็งนิ้วกระดกไหล่ก็ยกเบื่ออ่ะมาแล้วเบื่อแักท้ออยากเลิกเมื่อไหร่จะหมดเวลาสักทีเห็นไหมจ๊ะ กายและใจเนี่ยเขาอุทธรมาเองบอกเรานะเราก็าจะไปดันทุนลังทำแล้วก็ปรับยุทธวิธีใหม่อาจจะถูกต้องโอ้รู้สึกมันนั่งแล้วสบายสบายใจกข็ขยายร่างกายก็ขยายมันโล่งมันโปร่งมันเบา ใจนี่มันมันนุ่มมันนิ่มมันไม่หน่มแนมมันนุ่มนิ่มนุ่มนวลควรในการงานรู้สึกเวลาหมดเร็วไปจังเลยไม่อยากให้หลวงพ่อหรือพระอาจารย์สับเพเลยนะอยากนั่งน,น,นานๆอกกลเราเหมือนมีกาวชั้นดีเนะี่ย ตรึงเราติดไว้กับพื้นหรือบางทีเรานั่งงองอตัวเนี่ยพอถูกส่วนเขา้าตัวมันยืดตรงขึ้นมาเองเราไม่ความรู้สึกเอ๊ะเรานั่งสง่าจังเลยวันนี้ชอบจังเลยรู้สึกสบายสบายเห็นไหมจ๊ะกายและใจมันก็จะบอกเราเองว่าถูกวิธีพอถูกวิธีเราก็ทำต่อไปเอาเวลาเรานั่งรู้สึก หน้ามันยิ้มมันอยากยิ้มอยากแยม้มเป็นไปเองเลยนี่ถูกวิธีแต่จริงนั่งหน้าบึง้งคิ้วขมวดแก่ลงไปทุกทีทุกทีเลยก่อนนั่งก็อายุ 20, 2 0พลเลิกนั่งก็3-40นั่นไม่ถูกวิธีเห็นไหมเจ้าว่า เราน่าจะเรียนรู้ได้เข้าใจแล้วว่าอ,อย่างไหนมันผิดวิธีอย่างไหนถูกวิธีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าเราต้องทำได้เพรือยอย่างเดียวฝึกฝนนะลูกนะฝึกไปเรื่อยฝึกฝนไปและก็หมันสังเกตเราจะได้พบเหตุแห่งการบุกร่องแล้วก็ช่องทางแห่งความสำเร็จ นี่ถูกส่วนดวงก็ใสใจก็ใส่แตะเบาๆดวงก็ขย,ยายเดี๋ยวก็เข้าถึงดวงใหม่มันจะเหมือนมันจะตกศูนย์มันวุ๊บเอาถึงอีกดวงแล้วฝพนนิ่งต่อไปเอาวุ๊บเอาอีกดวงแล้วสุกใสขึ้นสว่างขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เข้าถึงกายในกาย ถึงองค์พระถูกตามสูตรที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้ค้นพบมามีอยู่ในตัวของตัวท่านและมันในมนุษย์ทุกคนรวมทั้งตัวเราด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นถูกอย่างไรเนี่ยอย่างไรถูกก็รู้อยู่อย่างไรผิดก็รู้แล้วนะลุงนะเพราะฉะนั้นเฟกไปเลยๆอย่าเกียรติคลาน อย่าปลัดวันประกันพรุ่งแล้วก็เวลานั่งดีวันไหนนั่งดีอย่ารีบเลิกซะก่อนนะลูกนะโดยคิดว่าเออวันนี้เรานั่งดีจังนอนซะก่อนเถอะไว้พรุ่งนี้นั่งใหม่เราจะต้องนั่งให้ดีกว่าวันนี้อย่าประพฤตินนะลูกนะอย่าทำเพราะว่า โอกาสที่จะถูกส่วนอย่างนี้นะมันหายากเราลงทุนนั่งมาเนี่ยก็เพื่อการนี้เนะี่ยเมื่อมาถึงตรงนี้เนะีย่ยจะไปห่วงเรื่องการนอนนะเราหลับมากันแล้วตั้งหลายสิบปีแล้วนะมันจะอดนอนสักคืนหนึ่งมันเป็นไงไปนั่งต่อนะลูกนะอย่าเลิกนั่งไปเลยๆสบายสบาย พอถึงเวลาเนี่ยร่างกายมันจะบอกเราเองว่าอยากพักอัตร่างกายบอกเราอยากพักผ่อนเราก็จะไปฝืนธรรมชาติแล้วก็นอนไปเห็นไหมพักเพราะร่างกายอยากพักไม่ใช่ว่าร่างกายยังไม่พร้อมที่จะพักแต่ใจกงังวลกลัวจะหลับน้อยตื่นมาหน่าจะไม่นวลหน่าจะไม่ใสไปกลัวเป็นงงงงเงีง้ย ในระหว่างทางที่จะไปทำงานหรืองงเยที่ทำงานทำให้ขาดความมั่นใจอะไรต่างๆเหล่านั้นจะไปเลยเถิดฟุ้งซ่านขนาดนั้นโอกาสที่มันจะถูกส่วนเนี่ยมันยากนะลูกนะยากกว่าการถูกรางวัลที่หนึ่งถึงตรงนั้นแล้วอย่าเพิ่งรีบเลิกนั่งมันไปเรอยๆ และเดี๋ยวจะดีมากถ้าได้สักครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างถูกส่วนและถูกต้องเนี่ยมันจะติดไปตลอดชาติเลยแต่ถ้าเราเป็นเลิกซะก่อนตอนกำลังจะดีเนี่ยนั่งกี่ทีกี่ทีมันก็ไปได้อย่างนั้นแรละหรือกว่าจะได้ก็โอเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีนานที่เดียวเพราะใจเราอนะอะไรเอาวอนกับประสบการณ์นั้น เริ่มนั่งก็อยากจะได้แบบนั้นเลยโดยลืมไม่ว่าวันนั้นทำอย่างไรนะีลืมนึกถึงวิธีการกับไล่ไปนึกถึงประสบการณ์ที่ได้ในวันนั้นความคิดอย่างนี้ก็เลยมาเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงธรรมาะฉนนั้นจำเอาไว้นะลูกนะจำไวนะ้ทั้งหมดนี่แหละ ที่แนะนำมาจะทำให้ลูกทุกคนได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวจะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจะมีความสุขตั้งแต่เราเข้าถึงจนตลอดชีวิตจะทำให้เราไปสู่สุคติภพจะทำให้เราได้เรียนรู้ความรู้เรื่องราวของชีวิตจะทำให้เราเวลาทำบุญแล้วเนี่ยทำน้อยก็ได้มาก ทำมากกับมากเป็นทัพทวีเราทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ผ่องใสถูกหลักวิชาเลยมีสิ่งที่ดีๆอีกเยอะนับไม่ถ้วนอย่างเมื่อเราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนั่งให้ดีนะลูกนะใครเหนื่อยใครง่วงใครเพลีย ใครนั่งแล้วตึงก็ปล่อยให้มันหลับไปในกลางพอสดชื่นแล้วก็ตื่นมาทำใหม่ใครเมื่อยก็ใครยับโฟงก็ลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนาตรัยในตัวทุกๆุกคนลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆได้จ๊ะ